สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมระบบตรวจจับตรวจสอบป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติแบบใช้กล้อง สอง ตัวในการเปิดปิดนะครับ พร้อมระบบในการเปิดปิด อัตโนมัตินะฮะควบคุมด้วย Raspberry Pi B นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Raspberry Pi B นะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวกล้องทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็จะเป็น CMOS Camera นะที่ใช้พอร์ต ไอ ซี เอส ของตัว Raspberry Pi โดยตรงนะครับ ก็ตัวกล้องนะก็จะอยู่ติดทางด้านหน้ากล่องครับ เพื่อให้สามารถที่จะทำการส่องตัวป้ายทะเบียนรถนะฮะที่ทางขาเข้านั่นเองครับ เมื่อนะครับส่องป้ายทะเบียนรถแล้วนะภายในตัวซอฟต์แวร์ของตัว Raspberry Pi เนี่ยเราก็จะใช้ภาษา Python เป็นการพัฒนาหลักร่วมกับ Library ของ OpenCV นะครับร่วมกับตัว โอ ซี อาร์ Library เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจจับหากรอบของตัวป้ายทะเบียนและนะฮะทำการแปลงนะครับตัวอักษรที่อยู่ภายในกรอบของป้ายทะเบียนนั้นเป็น text หรือว่านะครับเป็นส่วนของตัวรหัส ASCII binary เพื่อเอาไว้สำหรับในการตรวจสอบฐานข้อมูลที่อยู่ในตัว Raspberry Pi เพื่อทำการเปรียบเทียบว่าตัวนะครับป้ายทะเบียนที่เราได้ทำการสแกนขึ้นมานั้นใช่อยู่ในฐานข้อมูลหรือไม่ ถ้าเกิดใช่อยู่ในฐานข้อมูลครับก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์ขนาดสอง Channel ตัวนี้นะครับซึ่งก็จะแบ่งเป็นรีเลย์ด้านทางขาเข้าและรีเลย์ทางด้านขาออกตัวนี้นะครับทำการจ่ายไฟออกไป เพื่อทำการขับตัวมอเตอร์ ในส่วนของตัวไม้กั้น หรือแม้กระทั่งประตูในการเปิดปิดได้นั่นเองครับฉะนั้นถ้าประตูหรือว่าไม้กั้นนะครับในส่วนของ ในการติดตั้งตรงนี้ก็จะมีทั้งส่วนขาเข้าแล้วก็ส่วนขาออกครับทางผู้ใช้งานสามารถนำสายตรงส่วนนี้ไปต่อเข้ากับตัวระบบกลไกของประตู โดยตัวรีเลย์นั้นก็จะทำการปล่อยไฟ output ออกมานั่นเองครับ ส่วนไฟ output ตรงนี้นะครับก็จะได้มาจากตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์เสียบเข้าขา input จริงๆ แล้วเนี่ยตัวหน้าสัมผัสของรีเลย์นะครับก็สามารถที่จะผ่านหรือว่ารับกระแสนะครับไฟฟ้าบ้านอย่างเช่น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับหรือว่า สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าทางผู้ใช้งานจะนำไปติดตั้ง แต่ในที่เราจะทำการทดสอบโดยใช้อะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์และทำการ drive motor เพื่อทำหน้าที่ในการขับกลไกไม้กั้นหรือประตูอีกทีหนึ่งนั่นเองครับซึ่งก็จะแบ่งเป็นทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกนั่นเองครับในส่วนตัวกล้องขาเข้าเขาจะใช้ CMOS Camera และในส่วนของตัวกล้องขาออกครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวกล้อง ยู เอส บี นะครับที่เสียบเข้าสู่ขาหรือว่าขั้ว ยู เอส บี ของตัว Raspberry Pi โดยตรงนะ ตรงส่วนของตัวกล้องตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการนะมีเลนในการปรับโฟกัสได้นะครับทำให้สามารถที่จะทำการเพิ่มระยะในการติดตั้ง หรือนะครับทำการปรับโฟกัสให้มีความละเอียดสูงขึ้น เพื่อประสิทธิภาพในการติดตั้งและในการ ImageProcessing ในส่วนของตัวป้ายทะเบียนนั่นเองครับ และสำหรับหลักการคร่าวๆนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของตัวนะครับ Library OpenCV เนี่ยทำการตรวจสอบกรอบของตัวป้ายทะเบียนครับ ซึ่งกรอบของตัวป้ายทะเบียนก็จะทำการตัดกับนะครับที่ป้ายทะเบียนติดอยู่ทางด้านหลังหรือด้านหน้ารถครับ เมื่อเราหากรอบได้แล้วจึงใช้นะครับในส่วนของตัว Library โอ ซี อาร์ ในการแปลงรหัสนะครับในส่วนของตัวภาพที่ทำการ crop ได้หรือว่าตรวจจับได้ภายในกรอบตัวนี้ให้เป็นตัวอักษรและนำตัวอักษรตรงส่วนนี้เป็นแปลงออกมาเป็นไฟล์ text binary เพื่อเปรียบเทียบค่าในฐานข้อมูลอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากครับในที่นี้ครับผมจะทำการนะครับทดสอบง่ายๆ โดยการปริ้นในส่วนของตัวป้ายทะเบียนลงกระดาษก่อนนะครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าเกิดใช้ป้ายทะเบียนจริงๆนะครับป้ายทะเบียนก็จะมีลักษณะเป็นกรอบสีดำนะครับข้างในตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขสีดำตรงส่วนนี้ หลักการทำงานก็จะคล้ายๆกันนั่นเองครับซึ่งลักษณะการตั้งของตัวกล่องควบคุมนะก็จะตั้งแบบตะแคงอย่างนี้ครับโดยใช้ นะครับในส่วนของตัวสาย ยู เอส บี เสียบเข้าสู่กล้องเว็บแคมเพื่อทำให้ในการกล่องส่องในส่วนของตัวป้ายทะเบียนขาออกนะครับแล้วก็ทำการตั้งในส่วนของตัวกล่องควบคุมเป็นลักษณะเป็นแนวนอนตรงนี้เพื่อเอาไว้สำหรับในการส่องป้ายทะเบียนในส่วนของขาเข้าทำการเสียบสายแลนนะครับรวมถึงนะครับสายในส่วนของตัว power supply ตัว Raspberry Pi เราก็จะใช้นะครับอะแดปเตอร์ของตัว Raspberry Pi ขนาด ห้า โวลต์ครับที่เป็นขั้วแบบ Micro C กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะฮะเนื่องจากว่าในขณะที่ตัว Raspberry Pi มันทำงานเนี่ยมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะครับสำหรับในส่วนของตัวสายแลนตรงส่วนนี้ก็เอาไว้สำหรับในการ access สั่งการทำงานของตัวนะโปรแกรมที่ทำให้ในการตรวจจับป้ายทะเบียนนั่นเองครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับในที่นี้ครับเราก็จะทำการจ่ายไฟสำหรับจ่ายแหล่งจ่ายไฟก็จะมี สอง แบบ แบบแรกก็จะเป็นของตัว Raspberry Pi เมื่อสักครู่และในส่วนของที่ สอง ก็จะเป็นในส่วนของแหล่งจ่ายไฟขับมอเตอร์เพื่อทำหน้าที่ในการเปิดปิดประตูหรือว่าไม้กั้นในการให้รถผ่านได้นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ครับเราก็ทำการเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วก็ เปิดสวิตช์ขึ้นมาครับรอสักครู่ครับให้ตัว Raspberry Pi นั้นทำการบูตระบบขึ้นมาครับนะฮะในส่วนตัว Raspberry Pi ก็จะใช้เวลาสักประมาณ ห้าถึงสิบห้า วินาทีนะครับเพราะว่าภายในโปรแกรมของตัว Raspberry Pi ก็จะมี โอ เอส Linux ขนาดเล็กอยู่รวมถึง Library OpenCV และตัวโปรแกรมที่เราได้ทำการ install ไว้นั่นเองครับ ในนี้ในที่นี้ครับเนื่องจากว่านะครับในที่นี้ผมจะใช้ในส่วนของตัวโปรแกรม วี เอ็น ซี นะซึ่งคล้ายๆกับตัวโปรแกรม TeamViewer ในการรีโมทเข้าไปสั่งงานในส่วนของตัว Raspberry Pi หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช้โปรแกรมนะครับอ่า วี เอ็น ซี ก็ได้ทางผู้ใช้งานก็ทำการต่อเมาส์ต่อคีย์ต่อเมาส์นะครับแล้วก็ต่อในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเพื่อทำหน้าที่ในการสั่งงานก็ได้เช่นกันแต่เนื่องจากว่าเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยผมมีจำกัด ผมก็จะใช้ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับอันตัวใหญ่ตัวใหญ่ตรงส่วนนี้เอาไว้สำหรับในการแสดงผลการทำงานโดยใช้โปรแกรม วี เอ็น ซี ในการรีโมทเข้าไปนั่นเองครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับในที่นี้เราก็จะใช้ในส่วนของตัวโปรแกรม วี เอ็น ซี ครับเราก็จะไปที่หน้าคอมของเรานะครับโปรแกรม วี เอ็น ซี ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมแบบ freeware นะฮะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเป็นโปรแกรมใช้ฟรีหลักการทำงานคล้ายๆกับตัว TeamViewer นะครับในที่นี้ครับเราก็จะทำการใส่ ไอ พี address ของตัว Raspberry Pi เข้าไปก็คือ หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ครับเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ enter ครับ อ่ามันก็จะถามนะครับ username ในที่ในที่นี้ก็คือ Pi password ก็คือ Raspberry นะครับ Enter ครับ เราสักครู่ครับผมน่าจะใส่รหัสผิดนะครับอ๋อลืมเปลี่ยนภาษาครับเดี๋ยวรอรอรอดูอีกทีนะครับ Raspberry ครับ พอดีเมื่อกี้มันเป็นภาษาไทยอยู่นะครับมันเข้าไม่ได้ อ่าเรียบร้อยครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าเดสก์ท็อปนะ ถ้าเกิดว่าทางผู้ใช้งานนะทำการต่อพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ โดยตรงกับตัว Raspberry Pi ก็จะเห็นหน้าจอลักษณะประมาณนี้ได้เลยนะฮะ ผมเอาออกนี้ก่อนนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ในที่นี้ครับตัวโปรแกรม Execute ของเราก็จะวางไว้ที่ Desktop เลยนะครับ ก็ที่ที่ชื่อว่า Plate Scan ตัวนี้ ทางผู้ใช้งานสามารถดับเบิลคลิกเพื่อทำหน้าที่ในการสั่งรันโปรแกรมได้เลย โดยที่ ไม่จำเป็นนะครับทำการพิมพ์คำสั่งผ่านคอนโซลให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานให้แก่ผู้ใช้งานนั่นเองครับ รอสักครู่ครับให้ตัวนะครับโปรแกรมของเราเนี่ยทำการบูตระบบขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าสักครู่ครับ เมื่อบูตระบบขึ้นมาครับ เราก็จะมีกรอบออกมาทั้งหมด สอง กรอบด้วยกัน กรอบแรกนะครับ แคมศูนย์ตัวนี้กับแคมหนึ่งนะครับ แคมศูนย์ก็จะเป็นกล้องฝั่งขาเข้านะครับ แล้วก็แคมหนึ่งนะครับ ก็คือกล้องฝั่งของขาออกนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะขอย้ายจอไปที่จอใหญ่นะครับ อ่า มาตรงนี้แล้วนะครับ จอตรงส่วนนี้อาจจะเล็กไปนิดนึงครับ สามารถขยายให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ครับก็จะเป็นกล้องทั้งฝั่งขาเข้านะฮะ แล้วก็ฝั่งขาออกครับ ถ้าสมมุติว่านะครับเรามีในส่วนของตัวมอเตอร์ไว้แล้วเรียบร้อยครับ เราจะลองใช้นะครับ ป้ายทะเบียนที่ลงอยู่ในฐานข้อมูลมีทั้งหมด สอง ป้ายตัวนี้ และป้ายทะเบียนที่นะครับไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลนั้นอยู่ สอง ป้ายเช่นกัน เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ป้ายอันแรกก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้ครับ อ่า นะครับ ดูที่หน้าจอครับ อ่า รอสักครู่ครับ อ่า มาแล้วครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าสามารถตรวจจับป้ายทะเบียนได้ก็จะขึ้นนะครับ วันเดือนปีใหม่ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงเวลาครับ แล้วก็จะทำการตีกรอบล้อมรอบในส่วนของตัวป้ายทะเบียนนั้น และสังเกตที่มอเตอร์ครับ ฝั่งขาเข้านะครับ ก็จะเปิดเพื่อเป็นหน้าที่ในการเปิดไม้กั้นหรือว่าประตูในการให้รถนั้นสามารถผ่านเข้าไปได้นั่นเองครับ อ่า เราเอาตัวรูปออกนะครับ รอสักครู่ครับ อันนี้ผมเอารูปออกแล้วนะครับ อ่า มันจะหน่วงเวลาสักประมาณ ห้าถึงหก วินะครับ เพื่อให้ตัวมอเตอร์นั้นทำการหมุนนะครับ ในส่วนของตัวไม้กั้นหรือว่าประตูได้นั่นเองครับ ในส่วนที่สองครับ ก็จะเป็นป้ายทะเบียนที่ผมลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ก็คือ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ตรงนี้นะครับ ใช้เพียงแค่เลขสี่หลักหลังตรงเท่านั้นนะครับ ตรงส่วนนี้ อ่า ผมเข้าไปเจาะในส่วนของตัวกล้องด้านหน้านะครับ อ่า เราดูที่หน้าจอนะครับ ฝั่งขาเข้าครับ อ่า ถ้าเกิดว่าตรวจสอบได้นะครับ ก็จะมีกรอบล้อมรอบนะครับ พร้อมกับตัวเลขปรากฏขึ้นก็คือวันเดือนปี ก็คือเวลาชั่วโมงนาทีวินาทีนั่นเองครับ อ่า ดูที่มอเตอร์อีกครั้งครับ อ่า นี่ผมส่องนะครับ มืออาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงเนี่ยมันจะไปติดที่หลังรถ ซึ่งหลังรถเนี่ยมันจะนิ่งกว่ามือผมนะ มันก็จะนะครับ เสถียรกว่านะครับ อ่า ก็จะเห็นมอเตอร์ฝั่งขาเข้านะครับ หมุนเพื่อทำให้ในการเปิดหรือว่าประตูให้รถสามารถที่จะทำการเคลื่อนที่ผ่านไปได้นั่นเองครับ อ่า ผมลองเอารูปออกนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะลองในส่วนของฝั่งขาออกบ้างนะครับ อ่า ผมใช้อันเดิมครับ ฝั่งขาออกเนี่ยก็คือกล้องสีเขียวตรงนี้นะครับ ผมตั้งไว้ไกลเลยนะครับ คนละด้านกันเลยนะครับ อ่า เพื่อป้องกันไม่ให้มันกวนกันครับ อ่า ผมลองส่องที่กล้องเว็บแคมตัวนี้เพื่อเป็นฝั่งขาออกครับ อ่า ดูที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ อ่า อันนี้ผมเอาออกห่างๆนิดนึงครับ ผมมันใกล้ไป อ่า นะครับ ปรากฏกรอบนะครับ พร้อมทั้งเวลาวันเดือนปีนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มอเตอร์ฝั่งขาออกหมุนเช่นกัน เพื่อทำหน้าที่ในการเปิดไม้กั้นหรือว่าประตูนะครับ ให้รถสามารถที่จะทำการผ่านได้นั่นเองครับ อ่า ผมเอารูปออกนะครับ ตรงนี้ อ่า รูปออกหน้าหน้าจอก็หายไป อีกอันนึงครับ ก็จะเป็นส่วนของ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้นะครับ รถสามารถออกได้เช่นกันนะครับ อ่ะ ลองดูอีกครั้งครับ อ่ามาแล้วครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวกล้องสามารถตรวจจับได้เช่นกันนะครับ พร้อมทั้งวันเดือนปีและมีกรอบล้อมรอบป้ายทะเบียนเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้สามารถตรวจจับตัวป้ายทะเบียนได้แล้ว และส่วนของตัวมอเตอร์ ฝั่งขาออกก็จะหมุนเพื่อทำให้ที่ในการเปิดปิดประตูให้รถสามารถผ่านออกไปได้นั่นเองนะครับ ผมลองนับตัวเลขอื่นหรือป้ายทะเบียนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ผมลองที่กล้องขาเข้าก่อนว่าจะดูว่ามันจะเข้าได้ไหมซึ่งยิงเข้าไม่ได้มันก็ออกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ครับ อ่า อ่ามาแล้วครับ อ่าครับ ดูที่หน้าจอนิดนึงครับอ่าเห็นไหมครับ ปรากฏกรอบล้อมรอบตัวป้ายทะเบียนแต่ จะเห็นว่ามอเตอร์ไม่เกิดปฏิกิริยาหรือไม่เกิดหมุนใดๆทั้งสิ้นนั่นแสดงว่าป้ายทะเบียนที่ผมไม่ได้ลงทะเบียนในฐานข้อมูลของตัว RaspberryPI เนี่ยนะฮะไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีมันก็จะไม่สามารถที่จะทำการเปิดประตูเพื่อให้รถสามารถเข้าไปได้นั่นเองครับ ฉะนั้นขาออกจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องนะครับทำการสแกนก็ได้เพราะว่าขาเข้ามันเข้าไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่ทีแรกนั่นเองครับ เพราะว่าไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลนั่นเองครับอ่าเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าสามารถตรวจจับกรอบป้ายทะเบียนได้ มันก็จะมีกรอบสีเขียวล้อมรอบพร้อมทั้งช่วงเวลาวันเดือนปีชั่วโมงนาทีวินาทีแสดงออกทางด้านกรอบด้วยนั่นเองครับอ่านะครับ ลองอีกนะครับ รหัสหนึ่งนะครับป้ายทะเบียนหนึ่งนะครับอ่าอันนี้อาจจะหน่วงนิดนึงครับ เพราะว่า RaspberryPI เนี่ยมัน interface ทั้งสองกล้องเลยอันนี้คือ real time เลยนะครับอ่าครับสิบหก สิบสี่นะครับหนึ่งหกหนึ่งสี่อ่ามาแล้วครับที่กล้อง อันนี้คือกล้องขาเข้าครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ตัวกล้องสามารถตรวจจับป้ายทะเบียนได้โดยการตีกรอบล้อมรอบนะครับกล้องตัวนี้มันจะมืดไปนิดนึงนะฮะอ่าแต่มอเตอร์ไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นก็คือมอเตอร์ไม่หมุน นั่นแสดงว่านะป้ายทะเบียนที่ผมไม่ได้ลงทะเบียนในฐานข้อมูลไม่สามารถที่จะทำการเปิดประตูเข้านะครับ ไปยังสถานที่ที่เรานะครับ เขียนป้องกันเอาไว้นั่นเองในขณะที่ตัวป้ายทะเบียนไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลครับอ่ะลองอีกครั้งครับป้ายทะเบียนที่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ครับอ่ะลองดูอีกครั้งครับอ่าเรียบร้อยครับ อีกครั้งนะครับ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ก็จะเห็นมอเตอร์ขาเข้า เห็นไหมครับหมุนอ่านะครับอ่าเราเอาป้ายทะเบียนออกครับ มอเตอร์มันก็จะหมุนค้างไว้อยู่ที่ประมาณห้าวินะครับ แล้วก็จะตัดไปเพื่อนะครับ delay เวลาหรือว่าหน่วงเวลาให้ไม้กั้นสามารถเปิดได้อย่างเพียงพอให้รถสามารถเข้าไปได้อ่ะลอง เก้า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  ดูครับสักครู่นะครับ พอดีตรงนี้มันมืดนิดนึงอ่าได้แล้วครับ เก้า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  ก็จะเห็นมอเตอร์ฝั่งขาเข้าเปิดนั่นเองก็คือหมุนเปิดนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ สังเกตที่ตัวมอเตอร์นะครับ อันนี้แสงอาจจะมีผลนิดนึงนะครับอ่าผมเปิดแสงเพิ่มครับผมลืม อ่าโอเคครับได้ละ เมื่อกี้ลืมเปิดไฟนะครับมันเลยมืดไปนิดนึงครับ ก็จะเห็นมอเตอร์หมุนนะครับและ สามารถตรวจจับได้นะครับอันนี้มันจะหน่วงเวลาไปนิดนึงครับ ลองขาออกบ้างนะครับ สแกนที่กล้องขาออกครับ อ่าสแกนแล้วนะครับอ่า ได้เช่นกันครับกล้องขาออกแสดงนะครับและมอเตอร์ขาออกหมุน อ่าถ้าเกิดเรารถผ่านไปแล้วนะครับไม่สามารถตรวจจับได้แล้วมอเตอร์ก็จะหยุดเองอัตโนมัตินะครับตรงส่วนนี้ อ่า ลองขาออกอีกเบอร์หนึ่งนะครับก็คือเก้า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 นะครับอีกป้ายทะเบียนหนึ่งนะครับ อ่าสแกนแล้วนะครับ อ่าได้ครับอ่าเมื่อกี้ผมลืมเปิดไฟนะมันเลยช้านิดนึงแต่นี้เปิดอ่าลืมเปิดไฟนะครับตอนนี้เปิดไฟแล้วมันก็จะเร็วนะครับ เห็นไหมครับมอเตอร์ฝั่งขาออกก็จะหมุน อ่า ถ้าสแกนหมดไปแล้วนะครับมอเตอร์ก็จะหยุดหมุนเองอัตโนมัตินั่นเองครับครับผมนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวระบบสแกนป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติเพื่อทำให้ในการเปิดปิดประตูหรือม่านกั้นอัตโนมัตินั่นเองในที่นี้ผมใช้มอเตอร์ ดี ซี เกียร์สองตัวฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกนะฮะในการแสดงว่าสามารถที่จะทำการเปิดปิดได้นั่นเองครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบนะครับตัวสแกนนะครับและผลนะครับในการเข้าออกโดยใช้มอเตอร์ในการหมุนเปิดปิดประตูไว้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ display จากตัวกล้องนะครับ เราสามารถที่จะทำการดูประวัติในการเข้าออกของรถนะฮะในแต่ละป้ายทะเบียนได้นะครับในที่นี้ก็เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์เลยครับซึ่งในส่วนของตัว Raspberry Pi ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ในตัวมีฐานข้อมูลในตัวเราไม่จำเป็นต้องตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเพื่อนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณในการใช้งานได้อีกด้วยครับในที่นี้ครับเราก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยอย่างเช่น Google Chrome ตรงนี้นะครับพิมพ์ ไอ พี address ครับของตัว Raspberry Pi ในนี้ในที่นี้ก็คือ หนึ่งเก้าสอง ครับ หนึ่งหกแปด ครับ หนึ่ง ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ นะครับก็คือ locker dot พี เอช พี ครับ enter ครับอ่ามาแล้วครับตรงส่วนนี้นะฮะเราก็จะเห็นหน้าจออันนี้คือป้ายทะเบียนล่าสุดนะที่เราได้ทำการสแกนเมื่อสักครู่นี้ครับมันก็จะปรากฏที่หน้าจอในส่วนของตัวหน้าเว็บด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว name of visitor ครับแล้วก็สามารถที่จะทำการเห็นรายการนะที่เข้าออกได้ก่อนหน้านี้อันนี้ผม test เยอะนะครับมันเลยขึ้นมาเยอะนิดนึงนะอ่าเดี๋ยวผมจะดูให้ล่าสุดเลย อ่าตรงนี้นั่นเองครับ อ่านะครับเมื่อกี้ที่ผม test นะครับก็จะมีนะในส่วนของ อ่าตรงนี้ครับก็คือวันนี้นะครับเริ่มไปที่ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับวันนะครับ ที่ สิบแปด นะอย่างเช่น อย่างเช่นนะครับ อันนี้ก็คือป้ายทะเบียน สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ สถานะคือ in นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาครับอ่าอย่างเช่น เก้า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  อันนี้ก็คือ in นะแสดงว่านี้เราทดสอบทั้งหมด สอง ป้ายทะเบียนเข้ามาแล้วกัน ในเวลาต่อมาครับนะครับ ก็คือปีเดือนวันนะฮะ ชั่วโมงนาทีวินาทีครับ สถานะ ก็คือจากเข้าเมื่อกี้กลายเป็นออกแล้วก็ตามด้วยป้ายทะเบียน ฉะนั้นครับจึงสามารถที่จะทำการบันทึก log ได้ว่านะครับ สามารถที่จะดูได้ว่าดูย้อนหลังได้ว่านะครับรถเข้าออกหมายเลขทะเบียนอะไรบ้างและนะครับช่วงและระยะเวลาที่เข้าออกนั้นเป็นระยะเวลาที่เท่าไหร่นั่นเองครับก็คือตามด้วยปีเดือนวันชั่วโมงนาทีวินาที แล้วก็สถานะนะครับในการเข้าออกของรถรวมถึงป้ายทะเบียนที่เข้าออกของตัวรถด้วยเช่นกัน ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บที่ฝังอยู่ในตัว Raspberry Pi เลยนะก็จะมีฐานข้อมูลหรือว่าไฟล์ log ในการเก็บนะครับในตัว Raspberry Pi โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์เพิ่มขึ้นมาแต่อย่างใดทำให้สะดวกและประหยัดในการใช้งานได้นั่นเอง สามารถที่นำไปประยุกต์ใช้อย่างเช่นหมู่บ้านนะครับในการตรวจสอบป้ายทะเบียนรถสถานที่ต่างๆ ที่ป้องกันไม่ให้รถแปลกปลอมหรือว่าบุคคลแปลกปลอมนะครับที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ในฐานข้อมูลเนี่ยเข้ามาได้ ฉะนั้นก็จะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยเพิ่ม option นะครับในการทำงานของตัวเทคโนโลยีตรงนี้นั่นเองนะครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบสแกนป้ายทะเบียนอัตโนมัติในการเปิดปิดไม้กั้น ทั้งฝั่งขาเข้าขาออก ควบคุมได้ Raspberry Pi พร้อมระบบฐานข้อมูลและเว็บเบราว์เซอร์แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ